ขอภาพนิ่งกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขออีกภาพค่ะหนึ่งสอง
นะ
พร้อมครับ
pondphuwin ครับพูดถึงรางวัลวันนี้หน่อยครับการรับรางวัลในวันนี้ครับ
ก็ รู้สึกดีใจนะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นรางวัลแรกเลยปะ
ใช่ ใช่เป็นรางวัลแรกของเราสองคนเลยครับคือ
ใช่ครับใช่เป็น
ต้องขอบคุณ
ขอบคุณครับ
<laughs> ทางคณะกรรมการมากๆเลยนะครับและขอบคุณทุกคนที่คอย
ครับผม
support พวกเรา
ครับ
ใช่เพราะว่าถ้าไม่มีพวกเขาก็
ไม่มีเราในวันนี้
ใช่เพราะว่าเนี่ยด้วยคนที่มา support
ครับ
ไปหมดเลยก็ขอบคุณมากนะที่มาในวันนี้แล้วก็รักกันไปนานๆนะครับ
เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ครับ ครับ
นะ
นอกจากนี้แล้วเราสองคนจะมีผลงานให้แฟนๆติดตามกันอะไรยังไงบ้างคะอัปเดตหน่อยลูก
อัปเดตหน่อยครับ
ก็เร็วๆนี้ก็จะมีซีรีส์นะครับผมเรื่องเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวนะครับก็ประมาณเมื่อไหร่ครับ
ครับ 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 ประมาณปลายปีนี้อะครับก็เดี๋ยว
ปลายปีครับ
confirm อะไรอีกที่ทีหลังแล้วกันแต่ว่าตอนนี้คร่าวๆก็น่าประมาณปลายปีนี้ครับก็รับรองว่าเส้นเรื่องก็น่าจะเข้มข้น
ได้ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบครับ
แล้วก็เดือด
ความคืบหน้ามันไปถึงขั้นตอนไหนอะไรประมาณไหนแล้วครับตอนนี้ช่วงนี้นะ
ใช่
ก็
ช่วงนี้ช่วงครับเลยครับ
มีคุยกับผู้กำกับบ้างครับ
ครับคือตอนนี้เป็นการ เหมือนโยนไอเดียไปไอเดียมาอยู่ครับว่า
ใช่ครับเหมือนกับว่าเขาก็เตรียมบทอยู่ด้วย
ใช่เราอยากจะให้ direction ไปทางไหน
ใช่ครับใช่
อยากจะให้ mood and tone ไปยังไงแล้วก็อยากจะให้ความสัมพันธ์ของผมกับพี่เขาเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ความสัมพันธ์ของเราสองคนเป็นยังไงคะ
เป็นยังไงครับพี่อยากรู้
อ๋อ ในนี้เพิ่งสอบเสร็จครับ
ผมว่าพี่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ
คืออะไรไม่พี่อยากจะรู้แต่ทุกคนไม่รู้แฟนคลับอาจจะแบบไม่รู้
ก็ตอนนี้น้องเพิ่งสอบเสร็จครับเราก็ไม่ได้กวนน้องช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยเห็นเขาเคร่งเครียดกับการสอบมาก
กวนก็ได้นะเหงา
เฮ้ย
แต่ก็มีชวนไปไหนมาไหนด้วยครับเดี๋ยวรอเขาว่างๆก็เดี๋ยวชวนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีอะไรแบบพิเศษนิดๆหน่อยๆ
ใช่ครับใช่ใช่
มาให้ทุกคนได้ดูกัน
spoil นิดนึง
เป็นอะไรครับ
spoil นิดนึงเหรอไม่ดีมั้ง
ไม่ดีมั้งใช่
คนทางนู้นเขามองแรงอยู่อะ
อ๋อ แต่ก็คือฝากให้ติดตามเนาะจะมีแน่นอนของเราสอง
ใช่
ครับ
ครับเดี๋ยวมีอะไรพิเศษให้ทุกคนดูแน่นอนครับ
คู่เรา
ครับผม
อย่างผลงานตอนนี้เป็นอะไรบ้างครับมีงานที่เข้ามาค่อนข้างจะรุมแน่นอะไรขนาดไหนเอ่ยสำหรับคู่เรา
ไม่ได้ยินละ
เออ
มีงานอะไรที่รุมแน่นไหมคู่ของเราเออ
งานแน่นไหมก็เรื่อยๆครับช่วงนี้เรื่อยๆแบบว่าก็มีงานเข้ามาบ้างใช่ครับ
ครับก็
เป็นเหมือนช่วงแบบพัฒนาตัวเอง
รอ ใช
ไปฟิตเนสฝึกเรียนร้องเพลงอะไรหลายๆอย่าง
่ ใช่ครับก็ถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนด้วย
ใช่
ส่วนหนึ่งแล้วก็ถ้ามีงานอะไรเยอะๆก็เดี๋ยวจะออกมาเจอทุกคนเยอะๆครับผม
อ่า
กับซีรีส์ใหม่ที่กำลังเตรียมตัวกันอยู่เนี้ยค่ะ มีไปฝึก skill พิเศษอะไรส่วนตัวกันบ้างไหมคะ
ตัวผมค่อนข้างฝึกหนักครับเพราะว่าผมว่ายน้ำไม่เป็นนะผมก็ต้องแบบ
อันนี้เลย
อ๋อ
ไปเรียนว่ายน้ำครับเพราะว่าเราเหมือนแบบ เป็นบอดี้การ์ดเป็น feel แบบอยู่ตามทะเลอะไรเงี้ยก็ต้องว่ายน้ำเป็นครับอาจจะมี scene แบบเขาตกน้ำเราช่วยลงไปว่ายน้ำ
ใช่ครับ อืมอย่า spoil อย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง spoil
อ๋อยังไม่สบายเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
หุ่นเหินอะไรอย่างต้องฟิตไหมครับฟิตขนาดไหนเอ่ย
อ๋อฟิตครับ ฟิตมากเลยช่วงนี้
<laughs> ใช่ช่วงนี้พี่เขาเข้าประมาณ
ก็
4-5 วันต่ออาทิตย์
ใช่ครับหลังจากที่เราหายไม่สบายเราก็กลับมาเข้าฟิตเนส
ใช่ครับพอดีประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วพี่เขามีประสบ
แบบไม่สบายเรื่องการหากล้ามเนื้ออะไรเงี้ยใช่
เรื่อง ใช่ ครับผม
ของตัวเองต้องมีฝึก skill อะไรเป็นพิเศษไหมคะของภูวิน
ของผมก็
ก็ต้องฟิตเนสเหมือนกัน
หลักๆผมว่าจะเป็นฟิตเนสแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องการแสดงครับ
ครับ
ผมอยากให้บทออกมา เอ้ยผมอยากให้ตัวผมเนี่ยสามารถถ่ายทอดบท
แล้ว อินกับบทได้เต็มที่ใช่
ใช่ถ่ายทอดบทได้เต็มที่แล้วก็ให้คนดูเชื่อด้วยว่าเฮ้ย การแสดงของพวกเราสองคน
แบบว่ามันพลิกจริงๆ
มันพลิกจริงๆใช่
เพราะจากปลาบนฟ้าเป็นเหมือนแบบรักวัยใสแล้วเรื่องนี้เหมือนแบบ
เป็น comedy มาเป็นดราม่าเต็มตัวก็อยากจะให้ทุกคนแบบเปลี่ยน
ใช่ ครับใช่
image ตรงนั้นให้ได้
โอเคอันนั้นฝากนิดนึงค่ะฝาก
ฝากถึงแฟนคลับหน่อยครับ
ที่แฟนๆที่รอเรา
ครับยังไงก็เอาฝากติดตามนะซีรีส์เพื่อนายแค่หนึ่งเดียวครับผมปลายปีนี้นะครับจะทำให้เต็มที่แล้วครับอยากให้ทุกคนนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับแล้วอาจจะมีพิเศษอะไรนิดๆน้อยๆมาในเร็วๆนี้นะครับก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะครับผม
โอเคขอบคุณพี่ pondphuwin ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ insert
ขอบคุณ
ครับ
ถ่ายรูปนะลูก
ครับขอบคุณครับ
insert เลยครับ